สวยงามไหมคะปลาลิโม เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พี่พิมพ์ก็จะพาเพื่อนๆมา ทอดปลาดาวนะคะ ยี่ห้อซูซูพีชเค้กนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์มาตัดถุงเสียบกันเลยนะคะ เสียบถุงแล้วก็เดี๋ยวพี่พิมพ์จะทอดให้ดู ในคลิปเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้พี่พิมพ์ใช้2ถุงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ทอดขายเด็กชอบมาก จะเป็นรูปปลา ปลาลิโม ก็รูปดาว ปลาดาว มีแพนด้า นะคะ แต่เขาอัดแข็งมานะ เขาแช่แข็งมานะคะเพื่อนๆ เราต้องรอให้เขาละลายก่อนนะคะ เราถึงจะเสียบได้ ขายดีมากเลยค่ะ เด็กชอบ เด็กชอบทานมากเลย ค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์รอให้น้ำแข็งละลายแป๊บนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะมาเสียบนะคะ
ค่ะ เราก็มาดูวิธีทอดกันนะคะ วิธีทอดปลาลีโม่นะคะ ไฟอย่าแรงนะคะ มีปลาดาว ปลาลีโม่ แล้วก็หมีแพนด้านะคะ
ทอดเสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ?